ผู้สื่อข่าวอาชญากรรมของเราไปเกาะติดสถานการณ์ตั้งแต่ช่วงเช้า ตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษอาวุธครบมือคุณผู้ชมเดินเรียงแถวถือโล่เข้าไปเลย
ค่ะ
คือไม่รู้แตกตื่นหรือเปล่านะช่วงนั้น
อืม
นะครับและตอนนี้คุณเบญจพจน์ก็ยังอยู่ในสถานที่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ยังมีการตรวจค้นกันอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศณขณะนี้จากคุณเบญจพจน์นะครับผู้สื่อข่าวอาชญากรรมของเรานะครับคุณเบญจพจน์ครับเป็นยังไงบ้างครับคุณเบญจพจน์ครับ
ครับคุณอุรชัยครับขณะนี้นะครับก็ทางตำรวจสอทหรือว่าตำรวจไซเบอร์นั้นก็ได้เข้าไปตรวจค้นภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในซอยวิภาวดี 60 เรียบร้อยแล้วตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับโดยมีการนำหมายค้นแล้วก็หมายจับตำรวจที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดนั้นไปแสดงในบ้านที่อยู่ภายในหมู่บ้านแห่งนี้จำนวน 5 หลังด้วยกันหนึ่งในนั้นคือบ้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือว่าบิ๊กโจ๊กนั่นเองนะครับที่เป็น พักอยู่ในบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้1ใน 5 เป้าหมายที่ทางตำรวจเข้าไปตรวจค้นนะครับโดยตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาให้คุณผู้ชมดูภาพนะครับก็มีตำรวจสอทรวมทั้งตำรวจหน่วยที่เกี่ยวข้องทั้งตำรวจคอมมานโดแล้วก็ตำรวจในสังกัดของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเข้าไป นำหมายค้นนะครับของศาลอาญากรุงเทพใต้เข้าไปตรวจค้นโดยหนึ่งในนั้นเป็นบ้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับซึ่งซื้อไว้อยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้รวม5หลังด้วยกันนะครับ2หลังที่ปลูกติดกันเป็นบ้านที่ให้นายตำรวจติดตามพักอาศัยนะครับส่วนอีก2หลังที่ปลูกติดกันอีกห่างมาอีกสักประมาณ200เมตรนั้นก็เป็นบ้านของตัวเองที่พักอาศัยอยู่ด้านหน้าบ้านจะมีรถประจำตำแหน่งของตัวเองนะครับที่ใช้โดยสารอยู่เป็นประจำหมายเลขทะเบียน51จอดอยู่3คันนะครับและอีกหนึ่งหลังบอกว่าซื้อไว้ให้พ่อพักอาศัยแต่บ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่นะครับการตรวจค้นในช่วงแรกนั้นทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ไม่อนุญาตให้เข้าไปตรวจค้นตามหมายค้นนะครับจึงได้มีการประสานงานกับทางผู้บัญชาการตำรวจสอทหรือว่าพลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชานะครับเข้าไปร่วมตรวจค้นทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์จึงยอมให้ตรวจค้นตามหมายค้นนะครับ โดยได้มีการนำตรวจค้นด้วยตัวเองนะครับตั้งแต่บ้านของตัวเองที่พักอาศัยอยู่2หลังติดกันแล้วก็บ้านข้างเคียงที่เป็นบ้านซื้อไว้ให้พ่อพักอาศัยนะครับส่วนอีก2หลังก็ได้เดินมานำตรวจค้นเช่นเดียวกันที่ให้นายตำรวจติดตามได้พักอาศัยซึ่งการตรวจค้นเบื้องต้นนั้นก็ไม่ได้พบสิ่งผิดกฎหมาย อะไรอยู่ภายในบ้านนะครับแต่ว่าตำรวจก็ได้มีการเก็บข้อมูลต่างๆโดยเฉพาะคอมพิวเตอร์รวมทั้ง สิ่งที่เกี่ยวข้องกับอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนำไปตรวจสอบเพิ่มเติมทางไซเบอร์ด้วยนะครับว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่เนื่องจากการสืบสวนของตำรวจนั้นก็พบว่าการนำหมายค้นเข้ามาตรวจค้นในครั้งนี้รวมทั้งตำรวจที่ถูกออกหมายจับนั้นเกี่ยวข้องกับเว็บไซต์พนันออนไลน์ที่ทางตำรวจได้มีการสืบสวนไปก่อนหน้านี้แล้วก็ได้มีการนำข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับไปขอศาลเพื่อที่จะให้ศาลออกหมายจับแล้วก็หมายค้นในหลายจุดทั้งต่างจังหวัดและกรุงเทพมหานครปริมณฑลด้วยนะครับทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็สมุทรปราการนครปฐมขอนแก่นแล้วก็จังหวัดเลยนะครับโดยหลายๆจุดนั้นมากกว่า30จุดที่ได้มีการเข้าตรวจค้นในช่วงเช้าวันนี้ หลังจากตรวจค้นแล้วก็จะนำตัวผู้ต้องหารวมทั้งสิ่งของที่ตรวจยึดได้นั้นไปรวมกันที่กองบังคับการตำรวจนครบาล 5 ซึ่งเป็นหน่วยที่จะทำคดีนี้หลังจากมีการสืบสวนในช่วงก่อนหน้านี้ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บไซต์พนันออนไลน์นะครับมีเสียงของทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นะครับที่ได้พูดหลังจากนำตรวจค้นเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับ บัญชีต่างๆเนี่ยเห็นว่ามีเงินของแก๊งพวกนี้เข้าไปในบัญชีของลูกน้องท่านรวมทั้งอาจจะเกี่ยวข้องกับตัวท่านด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือเรื่องไอ้เงินเข้าบัญชีต่างๆเนี่ย มันไม่มีหรอกครับที่เงินไปเข้าบัญชีลูกน้องผมอะไรต่างๆนะครับผมก็มั่นใจว่าอย่างนั้นนะครับแต่ว่า อันนี้เมื่อมีหมายจับของศาลก็ต้องไปอธิบายให้ได้ว่าเงินมันกินเงินคืออะไรนะครับมันก็เป็นเรื่องลูกน้องผมที่ต้องไปอธิบายนะครับนะเพราะฉะนั้น ในส่วนของผมเนี่ยเมื่อลูกน้องทำผิดนะก็ต้องเรียกว่าลูกน้องตัวเองทำผิดก็ต้องไม่ละเว้นนะครับนะ
แสดงว่าท่านยอมรับว่าลูกน้องท่านก็มีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องการกระทำผิดอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ไม่มีผมมองว่าลูกน้องผมนั้นไม่มีเรื่องการผิดลักษณะแบบนี้นะครับนะผมก็ยังมั่นใจในลูกน้องผมอยู่นะครับเพราะเราเป็นชุดทำงานกันมานานนะครับนะถ้ามันผิดมันก็คงผิดไปนานแล้วนะครับนะมันก็ไม่ได้มาผิดในช่วงนี้นะครับ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็บอกว่ายืนยันว่าในเรื่องของการ เข้ามาตรวจค้นของทางตำรวจนั้นยืนยันว่าทั้งลูกน้องรวมทั้งตัวเองนั้นไม่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดเกี่ยวกับเว็บไซต์พนันออนไลน์นะครับแต่ยอมรับว่าก่อนหน้านี้มีการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์รวมทั้งกลุ่มเว็บไซต์พนันออนไลน์ต่างๆซึ่งก็ ให้มาตรวจค้นด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับแล้วก็การตรวจค้นต่างๆนั้นก็ยินยอมให้ทางตำรวจเข้ามาตรวจค้นแต่ก็ยังมีการพูดถึงในเรื่องของเก้าอี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่ด้วยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็เป็นหนึ่งในแคนดิเดตซึ่งเป็นรองผบ.ตร.ที่จะมีสิทธิ์เข้าชิงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแต่ในครั้งนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็จะมีการประชุมคัดเลือกกันในวันที่ 27 กันยายนหรือว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้เองนะครับซึ่งทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นั้นก็บอกว่าไม่ได้กังวลใจไม่ได้หนักใจอะไรเพราะว่าตัวเองนั้นก็ถือว่าไม่ใช่เป็นคู่แข่งสำคัญในการที่จะชิงตำแหน่งนี้นะครับก็ถือว่าการตรวจค้นนี้ก็เป็นไปตามกฎหมายที่ทางตำรวจสท.สามารถกระทำได้และก็มีหมายศาลมาก็จะอนุญาตให้เข้าตรวจค้นซึ่งแม้ว่าตัวเองจะเป็นบ้านของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็จะอนุญาตให้ตรวจค้นตามขั้นตอนครับคุณอุรชัย